สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ครับทีมงาน
เมียนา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 ย
เอาใจแฟนครับพี่น้อยครับ
เอาใจแฟนครับ แฟนครับก็ชอบ
เดี๋ยวเราจะแนะนำเมนูแต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาจิ้มส้มก่อนนะครับ
เอารัวๆหน่อย
จิ้มส้มหรือเนื้อส้ม เนื้อวัวนะครับเดี๋ยวทำไว้ เดี๋ยวให้กูก่อนจิ้มดูก่อน คาเจือให้ก่อน <laughs> ยกยาฆ่าเจือมันขนาดแบบ
มะนาวของมีกระชะมันกา
ส้มอ่ะ
เนาะ อันนี้ได้วันเดียวอยู่นะแต่ก็ดีทั้ง2 วันเนาะ
กำลังจะส้มเหมาะเอา
ครับ แหละ ครับ วันนี้นะครับผู้จัดการเทนนะครับจะมาแนะนำสูตร อย่างไรครับ
ซาป่าสูตรปอตาเนาะตายุทธ
เมืองน่าน
สูตรเมืองน่านครับตายุทธสูตรตายุทธ
ครับ ผู้จัดการอยู่บ้านอย่างไรครับเพิ่นถาม
เวียงสาครับ
บ้านเวียงสาอะไรครับ
บ้านรับเมืองไตครับ
และเมืองไต
ครับรับเมืองไต
อ๋อเพิ่นถามว่า ผมก็อยู่น่านแต่อยากรู้บ้านหยังนี่นะอ๋อ
ครับตันจุ้มนะครับตำบลตันจุ้มครับ
อ๋อนี่นะครับ
รับเมืองไตอันนี้สูตรปอตานะครับซาป่าซิก
ครับ ปลาซิก
ครับป่าซิก
ปลากระซู
อ๋อ มันห้องอย่างปลากระสูบเนาะ
กระสูบ ครับ ครับ
อ๋อนี่นะครับเน็ตเนอร์
สูตรพ่อตา
ครับเราจะเอาสูตรเมืองน่านเด้อวันนี้นะ
พ่อปลาซิก
อ๋อครับเดี๋ยวเรารอผู้จัดการเตรียมเครื่องกันนะครับ
เครื่องปรุง
ไอ้ไปซื้อกองเหล้ามาเห็นกองเหรอ
ครับ ปลาซิกนี่มันจะเป็นอัน ปลาอยู่กับอ่างเก็บน้ำเนาะแม่น้ำอยู่ก็
เก็บน้ำไหลก็อยู่
อยู่อันนี้อยู่แม่น้ำครับน้ำไหล
อ๋อ
น้ำไหล
น้ำไหลแหละ
น้ำก๊กก็มี
ครับ
อ๋อ
อันนี้ฝาน้ำนานเนาะ
น้ำน่านโอ้นี่
เอาลูกแม่นานมาพร้อมนี่
ครับสุดยอดนะครับผู้จัดการเอวหากัน
ครับ
พุทธขี้เบาหำหลอม
ของฝากด้วยนะฮะ
นี่เป็นอย่างผักหวาน
ผักหวาน
โอ้นะครับผักหวาน
เนี่ย
ยอด
ไปให้ย้ายเลย
ครับครับขอบคุณจะหลายๆอ้าวเดี๋ยวคือผู้จัดการแนะนำไอ้เครื่อง
ผล
มันไม่ตอดมา
ปรุงกันนะครับมีอย่างพ่อง
มันไม่ตอดปลาไม่ยังพลิกง่ายไป
กระเทียมเนาะหอมแดง แล้วก็ ข่า
ครับ
ตะไคร้
ครับ
แล้วก็จะมีแหมอย่างหนึ่งคือลดความคาวมันก็จะเป็นมะเขือแจ้
อ๋อครับโอเคครับ
ลาบป่าให้ต้องกัน
ตัวนี้อัน
น้องเอกเอามันมาแคนนอนหรือมั้ง
กุ๊กอีก สองนี่ <laughs> ได้กินกันของเมืองน่านมัน
นี่ใช่ก็ได้
แค่นั้นหมดแล้ว
ฮะ
กินทุกวันเนี่ย
อันนี้แหละปลามันจะมี
ผมซื้อมาแล้วนะ
ปลาเติมหรือปลาตองนะครับ
ซื้อมาอยู่
นี่
นี่เราแกะเอาวะนี่
คุ้มเนี่ย
ครับอัน
พืชนี่
ปลานี่นะครับปลาซิก
ซิก
นี่เพาะเก็ตแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาทำเอามาลาบกะก็ไอ้สุดนี่
ครับครับ
อ๋อครับเราคอยติดตามนะครับ
ตัวป่ะ
ตัวนี้ผู้จัดการกำลังเตรียม มีอย่างพอครับ
ข่า ตะไคร้เนาะ
ครับ
ลาไปถึงอะไรกัน
ข่ากับตะไคร้เนาะ
ครับ
เตา
อ๋อ
สูตร
ใส่เตาปุ่น
แล้วมันจะมีมาแคนเนาะ
ตอนนี้มันอบเตาอบแล้วจะขึ้นจี้อบมันเหรอ
อ๋อครับ
ไม่ต้องใส่เด้อทานหมด
โอ้สูตรนี้ลองไปทำดูนะครับสูตรเมืองน่าน
เพราะเราก็ได้ใส่ทานเห็นไหม สาวเวียนไม่ใส่แล้ว
จะมีคาแกนะครับเนาะ
ครับต้องโอเคเนาะ
คาแก
ปิ้นมัน
กับตะไคร้อ๋อมีขิงนะครับ
ขิง ครับ
อ๋อหมูนี่เขาเอามาตำกะ
ตำรวมเลยเนาะ
อ๋อ
เนี่ยจะลองฮัดสูตรของ ปอเท่าเนาะ
ปออย่างก็ปออย่าง
ปอตา ตายุดเนาะ
ปอตายุด
ครับ
อ๋อ
งานเปิ้นพ่อจำนั่นนะ
แกโอ้ฝากสวัสดีนะครับเนอะตายุทธเนาะ
ครับ อย่างน้อยทีมงานจะไปเอาบ้านพุ่น
เออเนาะเราจะไปถ่ายทำรายการพุ่นเนอะ
ครับ
เอาใส่เยอะครับคานี่
ใส่น้อยเนาะ
อ๋อ
รับขาว
อ๋อเป็นดับขาว
ครับ
อ๋อสูตรนี่
เทียม
ครับนี่เป็นกระเทียมเนาะ
ครับ ยังขาดมะแขวนเนาะ
ครับเดี๋ยวล้อมแคนกำ
ครับ
วันน่ะกุ๊กเอก <laughs> กำลังบึงรถไปเอาผมแคนเบื้องหน้านะครับเออ <laughs> นี่นะครับ โอ้ ผมบอกว่าสูตรเด็ด การบอกสูตรเด็ดเลยสูตรนี้
มันนั่นห่วงที่ยังห่วงไก่ สุดยอด
นี่เป็นหอมแดง
รวมกันเลยเนาะนี่นะ
อ๋อ
พริกนี่ถ้าจะหื้อหอมเขาต้องถึงไฟ
อ๋อ
ฟังเสียงเขย่ามันเนาะมันจะมีเสียง เม็ดตั้งไหนมันนะ
อ๋อดังดังดัง
มันจะลัง
อ๋อแล้วเวลาทำมันจะกรอบมันก็ครับ
ครับ จะล้อมาแข่งกัน
พริกต้องผิงไฟผิงทานมันถึงจะหอมเนาะ
ครับ
ล่าสุดคนควนเหมาออกเออนะครับนี่หอมแหมน้อยก็
ครับ
เนาะ
ทางบ้านผมว่ากันเขาตู้
อ๋อกันเขาตู้ อ๋อ ก็
ขอมีอันนี้เอาเสียงมาเห็นได้ไหม
เสียท่าเอกตู้ละออนเข้าต้องจากนี่ค่ะ
นั่นนะ
กุ๊กเอกตู้ละออนเข้าต้องจากนี่แก
เอาคาถานี่
เออ
เดี๋ยวครับ
ไม่ได้วิชาจากไอ้มันจะแน่
เนาะเออเดี๋ยวต้องเอา
เออ
คาถาไปให้แกน้อยนะครับช่วงสงกรานต์นี่
ส้มมากวาดกันเนาะ
นี่เป็นเนื้อปลาซิก ครับปลาตอง เอามาซับ นี่เป็นห้องก้อยปลาครับผู้จัดการนี่
ก้อย
ก้อยแบบซุกหรือจะไหน
บสุกครับ
ดิบ
ดิบ
อ๋อ
มันจะสุก ไปก็ไอ้ส้มมะนาวเนาะ
อ๋อ นี่เป็นห้องว่าก้อยปลาลาบ ไม่หรอก
ครับครับ
โอ้นี่สูตรใหม่แท้ๆนะครับ ตั้งแต่ทำช่องมาปีไปแล้วบ่เคยได้เนี่ยสูตรนี้สักเตือ <laughs> เออเนาะ โอ้ต้องขอบคุณผู้จัดการเทนนะครับมาแนะนำสูตรเมืองน่านคือพอ ตอนนี้ผู้จัดการก็เตรียมเครื่องเคียง มีเหรอ มะเขือแจ้
พริกแย่
ตะไคร้
ตะไคร้ซอยเนาะ แล้วก็
ครับ
หอมแดงครับ
ครับหอมแดง
มาละมาละมาแคนแม่นาง
ว้า ตัวอีกา หันเอามามกอยู่นั่นขานั่นน่ะมันได้ยากินสักเตือ <laughs> นี่นะครับ สุดเด็ดคือมีมะนาว
ครับ
<laughs> กินได้เหมือนอยู่เนอะนะเสิร์ชแค่หา
บอกกุ้ม2 เดือนไง
เป็นเมืองน่าน
บ้านเนี่ย
อันนี้
ฮะ
หลายเดือนเลยนี่นะ
ไปว่าว่านะเฮ้ย
ถ้า2 เดือนหมดก็ต้องเครียดอ่ะ
ไอ้บุญใส่หมดเลยนะพี่แห่พวกนั้น
เกือบทุกวัน
ใส่กับน้อยๆไอ้บุญนะ เขาแล้วแล้วคนนอกนี่แซ่
มันหอมอยู่แหละ
อ๋อบอกแค่นี้มันต้องคั่วเหรอ
แอนน้ำเลย มันต้องคั่วครับ
อ๋อ ใช่บอกแค่ตากแห้งนะครับ
โอ้โอ้โอ้แม่ไม่นะลึกๆนะ นี่เหนือมันตายได้
โอ้โหสุ
ผมซื้อมาให้แล้วนะ
ดเด็ด
พี่ลืมเอามา นี่มันเป็นถุงไงกูนี่ก่อนพวกนั้นเป็นปีไปเลย
ของคน
บอกแค่
บ้านนี้กับแค่ไหนฮะ หอมอยู่หรอข้างเตาไฟหอม
ฮะ เออ
นั่นนะครับจะปรุง
ได้หางแหละ
ไปหางก็หอมนะไปหางก็เกาแก้มกันนะ
ใส่บะหมี่สักหน่อยเนาะ
อ๋อผงนัว
<laughs> ถุงนัว
อูมามิ
ไปหางกับเกาแก้มกันแล้ว
ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs>
อ๋อนี่เราจะตำกันนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อโอเคนะครับเราลองจัดการตำกัน
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
วันนี้เอกขอแตะมือผู้จัดการครับ
อืม
อีกับ
น้ำพริก
ข้ออย่างอีขาเต็มใจอะ แต่ได้อย่างอีนั่นเลยไปคุดขี้เบ้านี่นะ แต่ปู่เชียงรายวัดห้าทอดอุ้ย
นี่มาสู้
เอาสักอย่างอะ
ขอในเอาใจอย่างอื่นนี่
อู โทรศัพท์อย่างเดียวอะ
ตรงนี้ช่วงอินเลิฟ
<laughs> เนาะ
เลิกเรียบหายไปที่คอกนี่มันก็ไหนก็ไหนนะล้ำแบบนี้นะ
แต่เสบียงก็มาละ
มาละค่อยเชื่อ
เสริมทัพมาเรื่อยๆยาฆ่าเชื้อ นี่ครับ
นี่
ราชการจะเตรียมต้นหอมผักชีเนาะครับอ๋อมีมะกรูดเลยครับใบมะกรูด
ต้มกะปิหน่อย
ยังพักไผ่อย่างนี้ห้องใส่ก่ะ
ใส่ครับ
ใส่กะปิลูเป็นก่อน
อ๋อ สูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเด็ด นะครับ
เปิดโน่ หอม
คอยติดตามสูตรเมืองน่านนะครับเนอะ
ต้มใส่กะปิลู
อืม
ต้มใส่กะปิ
ปอเหรอปอเหรอ
ปอยุทธนะครับเนาะ
ปยุทธ
ครับตายุทธตายุทธปอเท่า
ปอเท่าตายุทธ
ครับ
เอาเพชรก่อน
ครั้งแรกเหมือนกันเนอะ <laughs> ที่หันนี่นะ
เออ
สูตรนี่นะ ก้อยปลาลาบนี่นะ
เอาพริกแห้ง
สูตรเมืองน่าน
นี่นี่ นะ
นะ
นะพริกแห้งพริกอย่าง
อ้าวพริกได้แล้วนะครับ นี่เป็นน้ำพริกก้อยป่าสูตรเมืองน่าน
เออเมื่อกี้แม่งมาอย่างน่ะ
นะครับ
เครื่องมือเนาะ
ไม่
ครับ
ไม่ฮะ
มือไว้การ
อืม
เด็ด
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
ช่วยกันนั่นกี้น่ะ
แม่นะ
เอาพี่เพชรเหรอ
อ้าวส่วนหัวปลาเขาก็ใส่ต้มน้ำซุปนะครับ
มาใส่ พอกับนี่
โอ้
2 4 6
เอาละครับอันนี้ผู้จัดการเทนเขาจะ
ไหน เออแกงกี้หม้อนี่
ปรุงละ
เนาะ
อย่างก็ลาบซา ลาบก้อยซาลาบ
ซาลับ
แกงละนี่
ห้องได้หลายอย่าง
ไม่หลับ
แกงมาตะกี้เนาะ
ซาลาบ
แกงกัน
บีบมะนาวคั่นกันเนาะ
อ๋อขั้นมะนาวก่อนนะครับเออ
เอาเอาเฮ้ย เอา น้อยอยู่นี่เนาะ
เอาพูดถึงไหม ซอยตับหลับของเมีย
น้อยอยู่
ยานะ
แล้วพอมันเป็นจะได้ยัง
อันกูจะการกินนะกินยานะ
ยังเอก
กินดิบ เบา
เดี๋ยวกินดิบ ล้ำเหรอพี่ไก่ล้ำขนาดนั้น
นางเป็นนางล้ำก่อน
โอ้มันเหลนนี่นะเนี่ย
รถมันแบบทักงามหมดแล้ว
เนื้อมันจะสุกไปกับมะนาวเนาะ
อ๋อ
อืม
ผมก็เตะไหม
นี่มันขาวเลยเนาะ
ผมก็เตะไหม
มันไปเรื่อยๆ
โอ้นั่นไง
ไหนหัวล้ำ
ฟาดเลย
ตาเสือมา
แซ่บคอขนาดนั้น
อืม
ตะกี้นี่ตาเสือมาตะกี้เนี่ย
เริ่มสุกอ่ะ
ตะกี้ตาเสือตะกี้ตะกี้เนี่ย วางข้างเสาไฟ
โอ้นี่เซกำลังกีบเดียวอยู่เนาะ
ครับเส้นน้อยนะ
เอาใส่นี่อ่ะ
อืม
มันขาวหน่อย
ไม่ดูกันหรอ
ว่าบ่รับจุ่ม ยอกเลย
หม้อ
เป็นแมงอ่ะ
ยัง
โอ้เห็นก็ครับโดน
โอ้แม่ลวดก็จุ่มไม่เหรอ
กินสด
น้ำมะนาวแล้วเริ่มขาวเริ่มเปิดแล้วเนาะ
เราก็ไงนะเจ้า
ครับ
เป็นจะได้ยัง
มันไม่เหรอ
เอาไหนกัน
แม่งเลยเหรอ
นี่กา
อืม นี่นะครับน้ำพริก เดี๋ยวทำไว้ โอ้สูตรเด็ด ประจำปีนี้เนอะ <laughs> กำลังเคยหัน <laughs> ตา กำลังเคยหัน
มันเอาแก้ว จะได้
แต่มันค่ายลาบป่าเนาะ
ครับ
ไม่เนาะ
บุยแล้ว
คล้ายๆลาบปลาแต่เป็นลาบส้มแต่ มันบ้านของซาส้มเนาะ
อ๋อนี่ซาส้ม
ครับ
แต่ได้หมออยู่ตรงนี้ มัน
อื
หลอดเนาะ
ม
ช่วยใช้นะ
เด็ดต้อง
สุดยอด
แกงฮาลาดนะ
โซกับโคกของเขาเนาะ
อืม
ฮาลาดเนี่ย
กะ
เดี๋ยว
เอ๊ะถ้ามีไอ้ก็ข้าวคั่วผมกำเหมาะ
ใส่ข้าว 30 เก็บไป ข้าว 30ป่ะ
โอ้กะมีกะเขาควบเลยอย่าง
มีกะ
มีกะ
บอกกันนี่30
เหมาะครับมีข้าวคั่วนะ
ก่อนเขาควบ
มีก็ข้าวคั่ว
มี
นี่ไงเขาต้องว่าต้องว่าแต่ว่า
มาเลยมาเลย
วางข้างกระติกเนี่ย
แกงหม้อแกงใส่ไข่ยำ
แข็งแล้วเหรอ
นะ
อ๋อแข็งแล้วเหรอผักละไข่
ผักละหมด
ไข่ไก่
ใส่เลยกะ
ใส่เลยครับ
ใส่หมดเลยนะ
ใส่เลย
หมดแล้วเนาะ
คั่วนะครับ
เป็นความหอม
อันนี้จะเป็น
อร่อยมาก
ฮักนี่หงนะครับ
หมกลาบต่ำผมนี่
มะเขือ
เออ เขือพลอย ตะไคร้หอมแดง
นี่เขาไว้โรยทีหลังเนาะ
อ๋อเป็นผักชีกับใบมะกรูดซอยนะครับ
ใส่อ่ะ
ใส่แหละ
หอมมีเนี่ยหอมเจียวเนี่ย
ครับ
เราก็มากินหาเรื่องฮะ
เราก็มากินจะได้อยากเข้าแหละ
เอาเหล้ามาฮะหนึ่งเลยล่ะ
จัดการเลยเนอะ
หม้อเข็มนี่
โอ้
นี่น้ำมัน
ตำโซ่
น้ำมันชื่อชอบหลาน มันนี่ได้ใจกว่านี่ได้ใจอ่ะ
ป่านี่ลาบอยู่เนาะ
ครับ
แต่เครื่องปรุงเนี่ยคนละอย่าง
ชิมดูก่อนเนาะ
ครับ
ยังต้องกลับเรา
เต็มเต็ม
เห็นตามาเมื่อกี้นะ
ได้ละ
หืม
ช้อนก็เอามาเหรอ
อ๋อชูรส
เก็บมาตะกี้นี่
ครับผงนัว
นัว
อูมามิ ได้หมดก็สดชื่น
บ้านมันกินนะ
เอออ๋อนี่นะครับสูตรเด็ด เออใครชอบ ส้มๆก็ใส่นักเนาะ อ๋อบดๆเหมือนกัน
กวาดต่ำผมเนี่ยนะ
คล้ายๆกับลาบต่ำ อันนี้เป็นป่านะครับ
สูตรไม่เฉดแย่เนาะ
แฟนครับลองไปทำดูนะครับ
สูตรเด็ดไม่เฉดแย่
สูตรใหม่ๆมาบ่อย
มีเมนูแปลกๆนะประจำ
โอ้ยสุกแล้ว
มาเลย
เอาละครับผู้จัดการบอกรสชาติได้ละ สูตรตายุทธเนาะ
ครับ
ๆนัวละ
ใบมะกรูด ซอย
ครับ
มีพักแปดข้างเดี๋ยวหม้ออยู่
โอ้เอาละครับเขาจะลองจิ้มกันพอเนอะสูตรเมืองน่านนะครับเนอะ
อ้าว
ขอบคุณผู้จัดการเทนเนี่ยมาแนะนำสูตรแปลกๆให้เราดู เมืองน่านถ้ามีอย่างอี้ก็ ทักทายมานะครับเด้อครับ วันหน้าวันตาเนี่ย หลังสงกรานต์เขาจะไปเยือนเมืองน่านมันนะครับ FC ตั้งเมืองน่านก็ติดตาม
อ้าว
เดี๋ยวให้ตาเสิร์ชมาจิ้มก่อนนะครับ
พอมาจากลาบมาจิ้มเลย
เป็นห้องอะไรอย่างอะ ลาบซะ ยังไง
ลาบก้อย
ซา
ซาก้อย
ฮะ
ว่าห้องอะไรซาหลับเนาะ
ซาลาบ สูตรเมืองน่านนะครับเออ
ซ้ำหางซ้ำหาง
ฮะ
ซ้ำหางครับ
ซับหาง
เออ
อ๋อซับหาง
ซับหางเนี่ยครับอ๋อ
อ๋อซับแบบ
บ่ต้องละเอียดเนาะซับหาง
อ๋อ
อันนี้มาใส่เลยเอาหอมเจียวมาใส่เลย
ครับใส่ครับ
โอ้อันนั้นผมมาใส่ตา จัดจิ้มก่อน
เดี๋ยวพิสูจน์เดี๋ยวพิสูจน์
สุดเมืองน่านครับตา
สูตรใครก็สูตรใครเนาะ
ครับแต่กำลังเคยหันนะ
นี่ก่อน จ่ายไง ใส่กับรถดีฮะ
หอมป่ะ
เหมาะ
แต่
สุดยอด
แปลกแม่มยางเนาะ
แปลกผมยัง
โอ้
โอ้โห
ครับครับครับ
เป็นเรื่องเลย
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะปู
ฮะ
ไทยเฮือนปีดับ
มันหอมหอม
ทีมหมดแล้ว
<laughs> ว่าเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ้าของเขาแล้ว
การฆ่าเชื้อกา
หอมบักแคน เหมาะ
เจ้ามึงอะเดี๋ยวเขาจะเบื่อว่ะ
โอ้มาแคนเมืองน่านนึงหอมแน่นอนนะครับ
ของแท้
เออ
ดีกัน
โทษโทษโทษ
โอ้ผ่าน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 
โอ้เนี่ย
ห้ามจูหัวหมูนะเล็บรุดนะ
แม่นแม่น เย็บรุดแน่
<laughs> สุดเล็บรุด <laughs> ห้ามเจ๊จ้อนเล็บรุดแน่
ใส่ชุดก่อน
เหมือนตาทำละนี่นะเหมือนละ
มันก็ มันตายุทธทำเนาะ
ครับครับ
โอ้น้องขอบคุณตายุทธด้วยนะครับลูกเคยเอาคลิปนี้มาเผยแพร่นะครับจากเชียงไฮ้
ได้สูตรมา อ่ะ
สุดยอด
เฮ้ยปูจะหายกินมอนอ่ะ
โอ้บักค่า
เออ
เกี่ยวได้ครับ
ฮะ
ปู
โอ้เหมือนเชียงรายกระเพาะรั่วไปแล้ว
ฮะ
มีชาติติดหลังนี่ครับ
กระเพาะรั่วไปแล้ว
เนอะ
เหนื่อยหน่อย
โอ้
ไอ้ก็หานหลาย
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวขอจิ้มสูตรเมืองน่านหน่อยนะครับสูตรประยุทธ์เนาะ
ครับสับหาง
ซับหาง ซับหางหาง แต่ขาดยาคัดเจอตึมได้แต่ ของเขา
โลร้อย
โอ้โหเนี่ยครับ เป็นมุนใส่อันเครื่องเคียงมาหน่อย ใบมะกรูดซอยก็มัน ต้นหอมผักชีนะครับ
นี่ไว้นะไว้ไก่เนี่ย
ฮะ นี่เลือดเหรอ
เดี๋ยวกินกรอบนี่นะ
ฮะ
กินคน
ยอดเรื่องเคยกิน
ผ่านเนาะ
ครับ
ตายุทธเนาะ
ยอดเลยโอ้ขอบคุณตายุทธนะครับเนอะเดี๋ยวพอช่องนี้นะเนาะขอบคุณมีการเห็นเลยเอามา
ครับ
สูตรตายุทธมาแนะนำ
แพ้
ผ่านครับผม
อย่าได้สูตรมาถาม ตาเซิร์ชนอกจากท้ายทอดมาให้ละ
โอเคครับ
แล้ว
เอาครับเดี๋ยวคือผู้กรเขาจิ้มพอก่อนสูตรเมืองน่านเพื่อจะได้จิตใจเพื่อไปตอดแหมัน จะได้ไปทำผม
ศึกษาได้เนาะสูตรนี้เนาะ
ครับ ครับ ปัดตัดปัดตัด
อยากจะได้เอก ปลูกไปเลี้ยงด้วย
โอ้สุดยอด
เนาะแปลกไปแหมแบบเนาะแต่กระล้ำนะครับ
สุดยอด
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับผู้จัดการเทน
ผมมีอาหารอยู่ดู
ครับ
เอาสูตรเมืองน่านมาแนะนำเนาะ
ครับครับ
โอ้ขอบคุณกุ๊กเอกช่วยตำน้ำพริก ปูเชียงราย
ครับผม
น้ำพริกว่ะ
ฮะ
ตำน้ำพริกว่ะ
โอ้ถ้าเอาข้าวเหนียวจ้ำเนี่ยเล็บรุดแน่สูตรนี้นะ
เรียบรุดแน่ครับ
<laughs> เอเชียงรายบอกเล็บรุดแน่
เอาไหนก็ได้ให้กระติก
ขอบคุณตาเสือนะครับเนอะ
ครับผม
เนาะโอเคนะครับ นี่นะครับสูตรเมืองน่านของแต่ สูตรตะยุทธเนาะ อร่อยมากนะครับตะยุทธฝากบทตะยุทธตัวเอง แฟนครับนะครับคนไหนที่ว่าชอบกินลาบกินก้อยลองมาสูตรนี้ผ่องนะครับรับรองว่าบ่ผิดหวัง
เรื่องละเรื่องอู้ไปสู้มาถอยแล้ว
ล้ำเต้ๆ
มะเขือแจ้เนาะ
ผมเนาะ
ครับ
ขาดไปได้
ครับอ๋อครับมันนั่นคือมะเขือแจ้เนาะ
ซอยใส่เนาะ
ครับ ล้ำยมครับ
โอ้ย
โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe หรือกดติดตามให้กับชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ เดี๋ยวสักเมื่อกี้วันนี้เราจะฉลอง 30,000 ซับแล้วเนาะปูเนาะ
ครับผมลอง 30,000ซับ
<laughs> เลยขอบคุณทุกกำลังใจทุก อำเภอทุกจังหวัดนะครับต่างประเทศด้วยนะครับ
อ่ะนี่เองเนี่ยเนาะ
เราจะฉลอง 30,000ลวดทำบุญสิ่งน้ำ
ครับผม โอเค
ไม่
เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ